สวัสดีค่ะ ต้าเจียห่าวยินดีต้อนรับนักเรียนนะคะ ทุกคนเลยนะ เข้าสู่ช่องภาษาจีน by เหล่าซือเต๋านะ วันนี้เราก็ยังอยู่กันในโหมดที่สี่เช่นเคยนะคะ แต่ทีนี้เนี่ยเราไม่ได้เน้นหัวข้อของเขาก็คือ มอฟอหนีเจ้าใช่ไหมคะ วันนี้เราจะมาเรียนรู้นะคะคำว่าหนีเจ้ากันอ่าหนีเจ้าแปลว่าสวัสดีตอนเช้า แล้วเขาใช้กันอย่างไรนะคะ วันนี้เราซื้อเต๋าก็มีบทสนทนามาให้เด็กๆลองดูกันนะคะอ่ะมาดูกันเลย อันนี้นะคะจะเป็นบ้านนะอยู่ครอบครัวหนึ่งนะมีพ่อมีคุณแม่แล้วก็มีลูกนะคะ ทีนี้เรามาดูกันว่าเขาคุยอะไรกันอ่าป้าปะนะคะเขาซัวเขาชัวก็คือเขาพูดนะคะป้าปะนะคะคุณพ่อนั่นเองเขาพูดว่าหนีเจ้าหนีอันนี้จอจานนะคะอ่ะหนีเจ้าแปลว่าสวัสดีตอนเช้าอ่าแสดงว่าเด็กเด็กน้อยคนนี้นะคะเด็กผู้ชายคนนี้เนี่ยกำอาจจะเพิ่งตื่นนอนขึ้นมาแล้วลุกขึ้นมากินข้าวเช้าก็ได้นะทีนี้ลูกเนี่ยนะคนตัวลูกเนี่ยเขาก็ตอบกลับไปว่าป้าปะมาหมะเจ้าอ่ะเดี๋ยวเราซื้อเต๋าขอเอารูปปิดกล้องนิดนึงนะคะเด็กๆจะได้เห็นชัดมากขึ้นป้าปะป้าปะเจ้านะคะนั่นก็คือสวัสดีตอนเช้าคุณพ่อนะก็คือหรือเอาง่ายๆเลยนะก็คืออรุณสวัสดิ์นั่นเองนะอรุณสวัสดิ์ครับคุณพ่อนะสวัสดีตอนเช้าครับคุณพ่ออ่ะคุณพ่อมาเขียนตรงนี้เนาะต่อไปมาหมะเจ้ามาหมะเจ้ามีคำว่าเจ้าด้วยนะมาหมะเจ้าเหมือนกันเลยสวัสดีตอนเช้าครับคุณแม่ อ่ามาเดี๋ยวก่อนที่เราจะไปอีกรูปหนึ่งนะคะ มาดูกันก่อนว่ามันอ่านว่าอย่างไรกันบ้าง อ่านตามเราซื้อเต่านะคะ นี้เจ้า นี้เจ้าแปลว่าสวัสดีตอนเช้านะคะ ต่อมาตัวลูกนะคะหรือว่าคนลูกเนี่ยนะเขาตอบกลับไปว่าป้าปะเจ้ามาหมะเจ้าอ่ะมาอ่านกันทีละตัวป้าปะเจ้า มาหมะเจ้า อ่าทีนี้เด็กๆก็จะใช้ได้แล้วนะคะเรานะคะจะใช้หนีเจ้ากันตอนเช้านะเราจะใช้หนีคำว่าหนีห่าวเนี่ยมันแปลว่าสวัสดีคำว่าสวัสดีเนี่ยเราเจอหน้ากันเราก็ใช้คำว่าหนีห่าวได้เลยแต่ถ้าตอนเช้าเราจะ ไม่ใช้หนีห่าวก็ได้เราใช้คำว่าหนีเจ้าเพราะฉะนั้นนะคะเมื่อเด็กๆเรียนนั้นไปแล้วพอตื่นเช้าขึ้นมาเจอหน้าคุณพ่อคุณแม่ก็ ป้าป้าเจ้ามาม่าเจ้าได้เลยนะคะอ่ะทีนี้มาดูอีกอันหนึ่งเขาไปเจอเพื่อนที่โรงเรียนอ่ามาดูกันนะเห็นไหมคะเพื่อนเขาก็ทักไปว่า หนีเจ้าเหมือนกัน เมื่อมีคนบอกเราว่าหนีเจ้าเราก็ต้องตอบกลับไปว่า หนีเจ้าเช่นกันนะอย่างเช่นอ่ะ เด็กๆทักเราซื้อเต่ามาหนีเจ้าเราซื้อเต่าก็จะบอกว่าหนีเจ้าเหมือนกันนะคะแต่ถ้าคุณพ่อคุณแม่พูดว่าหนีเจ้ามานะ หนูสามารถพูดหนีเจ้าได้ไหมได้ค่ะแต่ทางที่ดีเนาะเป็นป้าปาเจ้ามามาเจ้าดีกว่านะคะอ่ะ วันนี้เราจะเรียนการแค่คำว่าหนีเจ้าแล้วก็วิธีการใช้ของมันนะคะว่า มันใช้อย่างไรแล้วอ่านออกเสียงอย่างไรแล้วควรใช้เมื่อไหร่ คำสั้นๆง่ายๆคำว่าหนีเจ้าเราจะใช้แทนที่คำว่าหนีเห่าก็ได้แต่ต้องเป็นตอนเช้านะคะตอนเช้าเราใช้คำว่าหนีเจ้าแต่ถ้าสวัสดีทั่วไปเราใช้คำว่า ใช่แล้วค่ะใช้คำว่าหนี เห่านะฟังดีๆนะคะหนีเจ้าสวัสดีตอนเช้าหนีเห่าสวัสดีปกตินะคะอ่ะ ทีนี้เรามาดูงานของวันนี้กัน งานของวันนี้นะคะเราก็ยังอยู่กันในหน้าที่ หน้าที่สิบหกเช่นเคยนะคะแต่ว่าวันนี้นะด้านบนตรงนี้เราไม่ทำแล้ว นะคะเรามาทำตรงไหนนะเราเหลือด้านล่างถูกไหมคะอ่ะลบก่อนลืมลบ ขอลบไปก่อน เราเหลือด้านล่างถูกไหมคะ ด้านล่างเนี่ยเขาบอกว่าให้เด็กๆนะคะ ตู่อี้ตู่เสียอี้เสีย ก็คือว่าให้เด็กๆเนี่ยฝึกอ่านและลองเขียนดู ลองเขียนอะไร ลองเขียนประโยคบทสนทนาเมื่อกี้ไงคะ คำว่าหนีเจ้า ป้าปาเจ้า มาหมาเจ้า ตรงนี้นะคะเขาจะมีตามรอยปะให้ เป็นเส้นรอยปะให้ หนูก็เขียนตามรอยปะเลยนะคะอ่ะใส่เครื่องหมายตกใจไปด้วยอ่ะอย่างนี้เขาเป็นรอยปะมาให้อยู่แล้วนะคะ อยู่ในหนังสือแบบฝึกหัดภาษาจีนเลย หน้าที่สิบหก เหมือนเดิม เราทำเหมือน เราทำแบบเดียวกับหน้าที่แล้วเลยนะคะ แต่รอบที่แล้วเราทำด้านบนไปที่บอกว่าให้ฟังพินอินแล้ววงกลมนะ แต่รอบนี้เราไม่ได้ฟังแล้ววงกลมแล้ว เรามาทำข้อที่สามกันในหัวข้อ ฝึกอ่านและเขียนด้านล่างนั่นเองที่เรายังไม่ได้ทำนะคะเมื่อเขียนเสร็จแล้วนะ เด็กๆสามารถถ่ายรูปแบบนี้ แค่เฉพาะช่วงตรงนี้มาก็ได้แล้ว เขียน เขียนชื่อนะคะ ตามด้วยชั้น แล้วก็เลขที่ด้านล่างนะ เราไม่จำเป็นต้องถ่ายทางหน้ามาก็ได้นะคะ ถ่ายแค่ส่วนที่เราทำมาของหน้าสิบหกก็ได้นะ งานวันนี้นะคะ จะอยู่ในอัลบั้มชื่อว่าแบบฝึกหัดหน้าที่สิบหก ฝึกเขียนดีกว่า สั้นๆง่ายๆ ฝึกเขียนนะคะ วันที่ หก เดือนเก้า ทับ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ จะอยู่ในอัลบั้มนี้นะคะ เด็กๆอย่าลืมถ่ายรูปแล้วก็เขียนชื่อนามสกุลชั้นเลขที่มาด้วยนะ สำหรับวันนี้หมดเวลาแล้วโอเค วันนี้นะคะ งานของเราซือเตานะ จะเป็นงานง่ายๆ วันนี้หมดเวลาแล้วเราซือเตาขอสอนแค่นี้นะคะ เพื่อให้เด็กๆเนี่ยนะจะได้ไม่เครียดจนเกินไปนะคะ สำหรับวันนี้เราซือเตาต้องไปขอตัวไปก่อนแล้วนะคะ เจอกันใหม่สัปดาห์หน้า เสียเกอร์ชิงชีเจียน บ๊ายบาย